สวัสดีครับเซลกาครับจอห์นเดียร์อุบลครับ เรืองชัยแท็กเตอร์นะครับ มันนี่สิมา แนะนำนะครับรถแท็กเตอร์มือสองนะครับห้าสิบแรงขนาดห้าสิบแรงนะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี เพิ่งเข้ามาครับ รถคันนี้อุปกรณ์ครบนะครับอุปกรณ์มีอย่างแน่ใบมีดดันดินหนาครับของทีทีเฟิร์สนะครับ ทีทีเฟิร์ส อ่า นี่ครับ ของทีทีเฟิร์ส ใบมีดทีทีเฟิร์สยังบ่หลวมครับ รถออกไปยังบ่ถึงปีเลยครับ ลูกค้าส่งขึ้นมา แล้วก็พัน พันพ่วนนะครับจะเป็นพันหกของทีทีเฟิร์สคือกันครับ พันหกทีทีเฟิร์ส นี่ครับ พันหกทีทีเฟิร์ส โรตารี่ที่เป็นโรตารี่ของกินซิสเต็มนะครับของจอห์นเดีย เบิ่งฟันมันครับเบิ่งฟันเบิ่งใบมีดมัน ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผู้เฒ่าครับครับ กินซิสเต็ม สภาพก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรตารี่นะครับ ส่วนตัวรถนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ ราคาเงินสดนะครับราคาเงินสดคันนี้อยู่ หกแสนห้าหมื่น นะครับตัดสดอยู่ หกแสนห้าหมื่น อ่าสีดาวดาวก็ได้ครับดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังว่ากันถ้าไผสีดาวนะครับโทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งชั่วโมงการทำงาน ครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าชั่วโมงครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ปกติมาทุกอย่างครับ ปกติไปครับ อ่า ปกติเบิดครับ ภายภายใน ของโดยสารนะครับคนขับ ก็ยังเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับบ่มีห้อยหัวห้อยเยิ่มนะครับ รถยังบ่ทันได้เคยแกะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับเพิ่งเปลี่ยนร้อยชั่วโมงแรกครับ อืม พวกลูกหมากลูกหยังก็ยังอยู่ดีครับซีลก็ยังบ่หัว ปกติเบิดครับ ครับ ผู้ใดที่กำลังหารถมือสองอยู่นะครับโทรมาสอบถามได้บ่ซื้อบ่ว่าครับ บ่ซื้อบ่ว่ายินดีให้ข้อมูล ทุกท่านนะครับสอบถามได้ อ่าอยากซื้อผ่านธกสก็ได้นะครับซื้อ ได้เบิดทุกเงื่อนไขครับ <laughs> แล้วแต่ลูกค้าสะดวก พาเบิ่งโดยรอบครับ อ่ายังอยู่ดีครับดูอยู่ดีทุกประการ ครับยางก็ใส่อีกโดนครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงให้เบิ่ง เนี่ยเบิ่งเครื่องครับ อันนี้ บ่ได้ใส่เครื่องล้างก็ฉีดนะครับล้างก็คือใส่สายยางฉีดซื่อๆเดี๋ยวสิเก็บรายละเอียดอีกทีหนึง ครับ สวยๆเลยครับ เบิ่งข้างหลังครับข้างหลัง ยังแห้งครับ ปกติดีทุกอย่างครับ โทรมาสอบถามได้ครับผู้ใดสนใจอุปกรณ์ครบครับพร้อมทำงาน ครับติดต่อเซลกาได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่นะครับแอดไลน์เขาเบอร์นี้ก็ได้ครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวสิเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีข่าวข่าวดีๆเดี๋ยวจะ เอาลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ